เอ้านาะพี่น้องสบายดีและสวัสดีตอนเย็นๆเด้อพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาหกมุงกว่าๆนาาพี่น้องทางสร้างเพิ่นก็ได้กลับบ้านกลับซองแล้วเนาะทางสร้างเพิ่นก็กินข้าวแล้วบางอย่างเนี่ยเพิ่นก็ได้กลับนาะพี่น้องเพิ่นมาตั้งแต่เช้าๆน้าพี่น้องทางสร้างเพิ่นก็มาหกโมงมาหกโมงเลวก็มากินข้าวอยู่ที่นี่แล้วก็เลิกหกโมงแล้วกินข้าวแล้วเพิ่นก็ได้กลับเนาะอ่าึ่งบ้านไอ้แก้วก็ตอนนี้ก็ยังรอแต่ แป้นฝาน้พี่น้องแล้วก็ลูกติ่งเนาะอ่าส่วนไม้อื่นเนี่ยรบไปแล้วนะพี่น้องอ่าึ่งประพรสกับแปกอย่างหนึ่งน้พี่น้องเพราะว่าที่นี่นะเพิ่นใส่ประตูไว้หลดได้แต่ว่าเขตแถวบ้านประพรสผัดแนวหนึ่งเนาะก็คือเพิ่นจะแอมผาแอมผาไว้เบิดจกใส่ประตูเนาะก็ถือว่าสร้างแต่ละทานเพิ่นก็บอกคือกันนะพี่น้องบ่คือกันเนาะอ่าถ้าแมนมีอาณาแป้นปูมาในเพิ่นกร็รจิตทำการแบบแอมเลยน้พี่น้องแล้วก็ลูกติ่งเนาะ คือจังหวะลูกติ่งจะมามื่ออื่นบ่แป้านพาก็อาจจะมามื่ออื่นมื่อเื่นอนี่นแหละเนะาะทยอยทยอยตามลังกันมานะพี่น้องอ่าทายอยทยอยกันมาเนาะซึ่งหลังจากใส่เส้นนั่นนี่ก็ถือว่างามขึ้นนะพี่น้องก็ถือว่างามนะเฮือนเพิ่นถ้าแม่นใส่ฟ้านี่ให้สิงามขึ้นเนาะมีสองหองถูกต้องนะพี่น้องตีเพิ่นเห็ดเนานะอ่าถูกต้องและสองหองห้องละจักเม็ดสองครูสามประมาณนี้แหละ เวลาลูกชายพ่ดใหญ่ก็อยู่คนละห้องอยังประมาณนี้นะพี่น้องแต่ว่าเรื่องอนาสมัยตะก่อนนะคนอายุห้าอุ๊กสิปีในสไลายเพิ่นเห็ดเถือนเพิ่นเจ้าบ่มักเห็ดห้องเด้อพี่น้องเพิ่นเจ้าบ่มักเห็ดห้องเพิ่นจะเห็ดแบบดงโล่งอัดเบิดเพิ่นอาศัยแบบว่าในความคิดของเพิ่นจากที่ประพอนหูหูมาเนาะเพิ่นว่าเวลาแขกคนมาแล้วนั่งอยู่ตั้งเฮือนมันจังห้องหับแขกได้ลายอีกอย่างประมาณนี้เห็นนะเพิ่นจะคิดแบบนี้สมัยก่อนสมัย ห้าสิบกว่าปีหรือหกสิบนะพี่น้องแต่สมัย่อพรนี่เพิ่นเปลี่ยนปั๊บเปลี่ยนใหม่เนาะอันนี้่อพรนว่าถึงแบบอ่าทางบ้าน่อพรน,าน,านะนะเนาะคักแล้วนะพี่น้องเห็ดสองหองอเนาะคันแต่ว่าเฮือนไอ้แก้วเนี่ยซีบันไดขึ้นทังนี้นะพี่น้องแล้วก็ลูกติ่งอ้อมพลาฮอดตะโตนัดเนาะอ้อมเบิดปองเอียงก็ใส่ทางด้านหลังก็ถือว่าโอเคนะพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็อันนี้ก็เป็นเฮือนของน้องเบยเนาะ น้องเบยก็นั่งพักผ่อนอยู่หลายคนกระทำมาว่าเฮือนน้องเบยคือบรทันได้เฮ็ดนะพี่น้องก็คือน้ำซองขบเพอนะบุมีงบเด้อพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยน้ำทีเดียวน้ำซองขบเพอนะบุมีงบการเฮ็ดเฮื่อเนาะพี่น้องแต่ว่าผู้ใหญ่จะดีเพิ่นเพิ่นทีให้ซ่องผู้ใดดำเนินการอันนี้ก็ยังบมแน่ใจนะพี่น้องแต่ว่าใน้่องขบพอนี่บุมีงบเกี่ยวกับน้องเบยเนาะอ่าแต่มีแต่ว่าล้ออีกหน่อยอะไรนะพี่น้องคือจังหวะล้อสร้างท่านนี้บ่เลยจังได้เท่าเพิ่นแรกประกา อาจจะเห็ดบริสจังไดติดตามกันต่อไปนะพี่น้องซึกมาพรอนกับไปสั่งน้ำให้อายแก้วเนาะโอ้ยเขาจะมาส่งหาุกแต่ยังบ่ทันมาส่งหาตุกตุกและหาพันเนาะพี่น้องเพราะว่าไอ้แก้วเพิ่น,นใส่รถที่ไปเอาทุกๆตุกมาพรอนเห็นเพิ่นลำบากก็เลยแบบว่าก็าเลยสั่งไม้เพิ่นทีเดียวเนะาะงมามอาลรบันนี่เนาะพี่น้องงาม แสดงว่าลูกติ่งใช่แต่ท่านชี้ซื้อเนาะพี่น้องนั่นนี่ก,ก็ะ้างนี่คักเลยมืแรงแบบพรองกระชีนอนนี่แหลยนะพี่น้องสีนอนนี่แหละนี่นอนนี่แหละกะมืแรงกระชีนอนนี่เนาะ คือมื่อนี้บ่าวลาเพิ่นกลับบ้านนะพี่น้องพอเพิ่นมาอาทิตย์นึงแหละมาพร้อมเขาก็ขึ้นมาเนา,กบบา,นาะกับบ่าวน้อยเชียงรายแล้วก็บ่าวสัญญาเพิ่นกะสิพักกัดพักนี่แหละก็คืนมันเย็นได้พี่น้องเลยบ่มียุ้งแาวอยู่สันสูงเนาะกะผักอันนี้เนาะพี่น้นองบ้านนี้ก็มีบอนพักแล้วพี่น้องตะกอนโอ้ตะกอนตะก,ตก,ตกี้แล้วพี่นาา้องตะกอนตะกี้ยังบ่ทันได้ตั้งอันกระท่อมน้อ,นองเบยก็โอ้หาบนนอนยากที่แรกเดี๋ยวมาพร้อมจะเล่าให้ฟังก็คือ ไปนอนเฮือนอันญาติพี่น้องของอลาอยู่พุ่นเราไปน้องผู้ที่มาเห็ดอันกระทอมครั้งแรกครันแหละไปนอนเฮือนเพิ่นประมาณอาทิตย์หนึ่งกับ,บแม่นนอนเรียนติดน้อพี่น้องก็แบบว่าสลับมือนอนเนาะบางมือบ่พรอนกันแล่นหลุดจากนี่ไปผู้เกี่ยวไปผู้ไปพลาหาสิบห้ากิโลเพื่อจะไปนอนบ้านพักเนาะแล้วก็นอนน้ำเฮือนอนาญาติพี่น้องของอลาผู้ที่เห็ดอนคงน้ำค่าโคง,งน้มบาดานตัวนี้ครับกระทอม เนาะก็ไปอาศัยเพื่อนแหละพอเพิ่นมีญาติพี่น้องสองหลังเนาะพี่น้องสลับกันกับไปนอนถุกมือดอกแบบมือใดแบบนั้นก็สลับกันไปสลับกันมาเนาะหลังจากมีกระท่อมก็พาคันฉากอยู่นี่เนาะพี่น้องแต่มือนั้นมันห้อนเนาะบุพเพศเล่าให้ฟังมันห้อนแล้วก็อีย่างค้นกับลายนะบุพเพศก็เลยพากันนอนอันนี้เนาะก็คือมีทั้งเบาวน้อยเชียงรายเบาะพรนักบ่าวลาวาสัญญาเนาะ พาขันนอนในขีดินเลยนะี่น้องถือว่าบุกปืนอะไรทางสุมเฮาก็ได้พระทอ่ามันนี่แม่น้องเบย์พอน้องเบยมาแล้วก็ทางเฮาก็มานอนใน,นตลาดนี้เริ่มเลยเนาะมานอนใน,นตลาดนี้หลังจากนั้นการน,นี่แหละมีบทสรดแล้วสบายแบบคือมีเตียงก็นอนได้ในตลาดนะพี่น้องเอ้าเดี๋ยวพอะพรพาเลาะเบิ่งก่อน โอ้ตั้งเอ้วันเพิ่นกะคนดินเข่าเฮือนนั่นเป็นองเพื่อจะถมเพิ่นเอามาถมมานี่เนาะมันคือเป็นจัลุกเพิ่นคุดลงอีกบอ่อนี่สบายดีอาเดีวยวจับนี้เพิ่นคุดลงบอ่อแม่คุดลงตาดีอ๋อตอตั้งใหม่นั่นบอ่อืม ก็ได้มาถมเกินการขุดดินญี่นนพุ่นเราไปทำมาถมโหทางไอ้แก,ก้วก็เห็ดตะนงตะนางนะพี่น้องตอกตะนงตะนางเพิ่นก็ได้ พักเพิ่นกระหอดบัวใหญ่เนะาะพ่อพนห่อมเนาเดี๋ยวพามาเบิ่งลังบ้านเพิ่นก่อนซึ่งบ,งร,บระหอดเขาก็ได้อัปเดตตั้งเทิงแล้วนะพี่น้องเพรมาแบบนี้ขามแม่น้องเบยมาเนาะพี่น้องทำความสะอาดบัดเปิดกระตัดตัดเอาแนงไม้เป็นบางส่วนไปดังแล้วก็จูดขี้ยุงขีงเง้เหนือน้ำถือว่าสะอาดขึ้นบัดน,นี้แล้วทางไอ้วันเพื่อนจัดการตรงนี้นำ้ำเข้าท่าได้พี่ต้องเหมือนนี่หักแล้ว เพื่อการดำเนินการแต่ยังตะบนนี่นะเี่น้องอยากเป็นจะลข้ถ้ามีดินทมนี่ขักเรื่อยบนนี้เอ้ามนดีมาพ่อซองปากบัวสบายดี บได้พ่อเพิ่นเฮิงก็ได้พี่น้องเลยประมาณน,น่าจะซองสามอาทิตย์เลยบได้พ่อเพิ่นแต่เบื้องล่างครับพ่อกันอยู่นะพี่น้องแต่ว่าในในคลิปนี้พ่อกันเมื่อนี้ละมาดึงซอยอาบอยู่เน,น,นาะพี่น้องขยันเนาะแมนแมนค่ำเลยพี่น้องตอนนี้หกโมงกว่าๆเลแต่กันยังสว่างอยู่ สั่งบัวเพื่อนการยุดธนะพี่น้องยุดตัดผมเนาะจักมงวนก็ปิดหันนะเพราะว่าเมื่อวานในเปิดยุทแต่ว่าไม่ได้หันออกไปวันการนะโอ้แถวเป็นย้ำหันย้ำหน้าเจ้าการยุดบ่แม่โอ้คิดว่าเปิดตลอดบ่แม่นเนาะเปิดไม่ได้ถ้าว่า่อนยามาเกี่ยวเอ้ยย้ำหน้าหละก็ันยุดโอ้เปิดไม่ได้ไปซีบอเซียลูกค้าบ่ลรอคำคำว่ามีอันมีหานอีกหานหนึ่งนี่อาจจะเซียอันนี้มีแต่หานเจ้าหันเดียววันจุดสุ่มนี่โอ้ถือวันยังโชคดีได้ แกมีอายุสองหันนเนี่ยแต่ว่าข้าเจ้าข้าเจ้าแบบบ่ค่อยได้เปิดอ๋อแบบเปิดปิดเปิดเปิดแม่นแม่นตัวนี้แหละเห็ดในเสียลูกค้าปิดปิดปิดเปิดนี่ยสำคัญคือการการลงคลิปอ่ะนะถ้าลงอายุย้อนค้นแกอยากนีคือกันจ้ะเพราะว่าเราเดนท่านึงกกพ่อได้แกว่ายากเบิ่อวันี้เนาะแม่นแม่นต้องสม่ำเสมอเห็ดอีกยังก็ตามแต่ธุรกิจอีกยังก็ตามแต่ต้องสม่ำเสมอพี่น้องต้องใส่ใจโอ้ยุดเนาะขอบ่กยุดกกบุมมีคนเห็ดเนาะบุมมีคนเห็ดแม่นบ่จังยุด้บมี มีเมคเจ้าที่ออแบบอาตม่มันว่าคนอ,น,น,อนว่ามัน,ปนไปใช้บ่ฮะเอ,าอ,าอะบางคนกว่าอยู่ไในห้างต้องนะ, <laughs> ะแต่ว่าเ้าหันอยู่ได้ใ้แต่วาในอนาคตี่นะจุดซูมอาจจะมีห้านขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ได้เปรียบลูกค้า,เ,าเ,เขาเสื่อใจในการฝีมือตัดผมเขาก็จะ,จะอยู่คงตลอดไปมื่อกี้ก็ล่ายุดลูกค้ามาแต่ว่าเขากะห้อนบรจกักสิบคนอเฮ้ยอนเออเออเอเออเออกออเออเออเอเออออเเอยว่าเอ,อามอื้อออื เมื่มยเนาะแม่เพราะเฮากับแบงเวลาไปถ่ายคลิปแน่สวยแรงเดี๋ยวไปถ่ายคลิปเป็นเป็นงานดองบนอบบาัวแม่ยามนี้ยังมีงานดองในเขตที่นี่นะพี่น้องก็คือว่าเป็นการที่แบบว่าโอเคเลยสําหรับบพรรยาเนาะพอเพิ่นบุตรติเดือนวันเดีพี่น้องหักลายแต่ทั้งเขตบพรเนี่ยต้องเดือนสองเดือนสามเอเดือนสองเดือนสี่เดือนหกหินดองคนว่าคลามแต่ฉันก็เสียนะ วเลยคักแล้วเปสิบพอดมากอิอกชระอาสิแล้วบะพมากอิชระสิแล้ว่ันต้องขลุนลัเมอย่างข้ามพร้อมยังด้าเห็ดยนั้นนะนะมคัมกยุตสถานที่แห่งนี้เขตแถวนี้นะพี่น้องแต่คลัอย่างเดียวถ้าว่าปู่ญาตยายเสียในวันนั้นเปิดบจัดเหมนบกโอ้อันนี้ก็คือหู้น้ำลุงโจยนะพี่น้องก็เชหูนะเป็นความหู้ใหม่เลยทีเดียว มาพรมาอยู่จุดชุมก็ได้รับเกือสิเข่าสองเดือนสามเดือนมีเดือนสองเหรอแม่เดือนสองเดือนสี่เดือนฮกดังนนั้นคือเดือนสองกับเดือนสี่นักการหั่อะไรเพิ่นบ่ได้แต่งไหนทางนี้โบจัดเดือนเก้าวัดโอ้ดีครับเสียงตู้บึ้มบึมเนาะเพี่น้องเป็นงานแต่งเนาะในจุดสุ่มเนี่ยอันนี้ก็เป็นเดือนเดือนเดือนมิถุนนา เดี่ยมมาส่งน้ำนะเดี๋ยวไปจ่า,จายเงินค่าน้ำก่อนไปเนาะสั่งันไปหาตุ๊กพอเห็นไอ้แก้วเผนไปเอาทีรตุ๊กทีรตุ๊กมันเบิดไว้เนาะเลยว่าพ่นใส่จักรยานแล้วนะเะผนหาตุ๊กตุ๊กหาพันกีบก็ถือว่าพ่แพงกี่น้องเลยสบายดี คิดว่าป่ามาส่งแล้วสันดอก,อกถ้ากมาตดบ้นวสโดไปส่งไก่น้อทุกห้าพันไปต้องไหมไม่เราป่ะท<ะ>ุกห้าพันนะฮะ 7, ไปส่งใน 7, จเจ็ดพนโอ้ 5, <000. S 1> มาส่งลเจ็ดพันอไปเอาละทุกห้าพันโอแม่แลยพวกพ่อนก็ลืมคิดค่าคนส่งน้ำ ยังบอลท่านคุบไดอันละประมาณสามเท่าไหร่ะเศรษฐาหรอหนะ 5, ยังขาดอีกซิปเนาะหรื 5, อขิดไปว่าคนตรงมีขาดคนสูงคันส่งเลยเจ๊โอ้ไปเอาละห้าโนพิโนลื่นชอบที่ ตพี่น้องตอนนี้ก็มืดและแต่ในกล้องนี่อยากชี้จแจ้งเนี่ยเพราะว่าแต่ว่าตาเป้านี่ยอยากมืดเลยพี่น้องเลยเอาเดี๋ยวนะพี่น้องแม่น้องเบย์ก็พ่อน้องเบย์เนาะเพิ่นกะอ่ามาอยู่น้าลูกเลยเนาะซึ่งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นกะบอกว่าให้ไปอยู่น้าลูกอะนะพี่น้องลูกได้ครอบครัวจังง่ายไป,ไปนะพี่น้องให้เดี๋ยวตอนนี้ทางบ้านน้อยก็ได้สัมพงสัำพาศไนอยู่ นี่เนาะเพื่อนกาสิได้มาอยู่นาลูกเพราะจนลูกเพื่อน,อนมีครอบครัว่านอ้องเพื่อนก็นได้หยุกง่ายมาอยู่เลยได้พี่น้องเลยหยุกง่ายชาวมโนครัวจากคุณมาอยู่พี่เราได้บัตรเลย ไดกระดมสบายดีไอ้แก้วตอนแรงแรงแล้วยังมัทันแล้วเนาะขำก่นอนบอกไปชิเฮดให้มันแล้วครับไปหา้าเฮดยังมากินนรืแล้วม, <โน S 2> มื้อื่นน่าจะแล้วเนาะโน่มึงโจมหน้ามชิแล้วโยกโอ้

บรรยากาศนะพี่น้องการชิ่ายแบบสดๆให้เบิ่งเลยเ <มา S 1> นาะอันนี้เกิ้องก็ได้ <มา S 1> ตอนนี้โมโหจะํำแล้วขึ้นจะํำ<ม>ได้ยังกินแรงเหมือนเนี่ยปองปลาเนาะมีแต่ป, <ใน S 1> ปองปลา,าก,ากลับไข่ไก่เนาะ ไก่ไก่หมดแล้วไก่ไก่มันอันนั้นไก่ไก่เน่ามันเป็นมีลูกนั่มเมื่อคืนนี้ค่อยต้มปลามีลูกไก่น้อยแสดงว่าเวียดนามมีตัวไายให้เนาะมันก็ล่าอย่งเดียวเป็นอย่างค่อยเลยก็ต้มกินหมดเมื่อวัลศีรษะหลูเรือมันกันเน่าแน่บนหน้าเลยมันเป็นลูกมีลูกไก่มีลูกไก่ก็มีกว่านี้เมื่อคืนค่อยต้มโดู พะว่าพอเอานะเป็นแพ็กกองบักไงหนึ่งนะพี่น้องกับบ่ฮู้ดอกว่ามันเน่ามันอยังเพราะว่าเห็นกองบักใหล่ๆหนึงนะสรุปมันเน่าก็เมื่อนั่นก็เน่าเนาะก็ไปอยากให้ลูกกินมันกินเน่าบัเน็ตทอดเมื่อคืนนี้ค่อยต้มมันมีลูกลูกกว่านี้ละใหญ่แสดงว่าเน่าครึ่งหนึ่งมันเป็นน้ำนะเวลานั่ยมีแต่ปองปลาเนาะเบื่อแล้วกินแต่ปองปลาบอ โอ้ก็มือเศร้านี่กับต้นเพียนต้นเที่ยงกับมีนูเฮดเนาะทางสร้างเพื่อจะได้กินแล้วเนาะกินละกอนอ่ะก็ถือว่าเฮทก็ล่าไอ้เนาะมาล่าเมื่อมีแล้วประมาณสามโลเนาะโไม่ได้ซ้ำเลยไม่ได้ดมจูมเลยโก็พอได้กินไปหาอยู่ใช้คือจังหวะใด ไปหาเทพเข้มเชวันทิพย์ไปใส่ยมองมือนน่ะไปเยอะอันนักการคืนน้ำบอกม่ไปกลางเวรนะเออแต่มันคนมันหาบุ้ดเต็มเนาะคนไลเนาะโดูก็าพอได้กินเล็กน้อยแล้วอ๋อโอเคนึกพี่น้องเดี๋ยวทางอาแก่ผมไปอาบน้าอาบน้าทีก่อนขำเลยไอ้เจ้าชายกันได้ยังอันนั้นไงไทยซื้อให้ อายู่ยมอมยูก่ม 5, <laughs> ยมกมจิบพ่ากรมจิบห้าพันสว่างเลยไต่ไทย <laughs> <laughs> เอา้าตะพิน้องสำหรับคลิปนี้พ่อเพิ่นกะจะได้คอโตโจบคลิปก่อนพออเพราะว่าขำแล้วเนาะมืดเลย เมื่อไรพี่น้องเลยเสียงแมงแตาโอท้องโซนนี้เป็นป่าพี่น้องเป็นป่ากลางโคกมาและกับข่ำมาแล้วโจ้นเย็นป่าตัวเย็นแหงเ,เลยพี่น้องเลยคล้ายๆอันตอนข่ำมาแหละเขาเอิญยัง ใบไม้ต้นไม้ปล่อยปล่อยอยังนะลืมละปล่อยจากโบนิกบ่ยึดกลางคืนเลยพี่น้องเลยยังอยู่ธรรมชาติอยู่แถวนี้ปลอดสารผิดแน่น,นอนนะพี่น้องปลอดจากผุ่นพีเอ็มสองจุดห้าแน่นอนแถวนี้พอมีแต่ป่าเลยคำละ่ะ อย่างนี้พอพี่น้องเสียงตู้เด็กอยู่โซนนี่ผลจัดงานดองเรื่อยๆถ้าว่าครอบครัวพร้อมเอาเลยเดือนใดก็ได้เพี่น้องปีได้ก็บกเกี่ยวเเห็ดเกี่ยวแต่ว่าถ้าว่าพ่อกับแม่ปู่ย่าตายายเสียในวันหยังห้ามจัดในวันนั้นจะประมาณนี้ เวลาคนก็ชี้ทางว่าเอ้าถ้าพื้นเสียเลียนติดได้สัแบบกับถ้าพื้เสียเลียนติดวันจันทร์หรือวันอาทิตย์เป็นไปไม่ได้ที่นะพี่น้องอ่ากะสีเบียดโยหลายรุ่นยุ่งถ้าสีขบนะนะคนกะลุงลืมไปน้ำนะแต่ว่าพันเอาแต่คนใหม่ๆนะพี่น้องคนที่พันหูวจักใหม่ๆอย่างประมาณนี้เด้ถ้าไปไล่รุ่นเลยโย่ขบขบอาทิตย์กะสีว่าบริจักงานดองอีกแล้ว กระบ้แมนน้อพี่น้องไพสุลลาเซลเันกระติดแลายดอกเนี่ยโอเคน้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมพรขอตัวไปก่อนเด้อเอาไว้อีพีหน้าพ่อันใหม่เนาะกับมิเตยวยวติดตามอีพีต่อไปน้อพี่น้องมะออื่นติดตามกันใหม่น้อพี่นอ้องกับพรก่ยังอยู่ที่บ้านไอแก้วคือเก่าน้อพี่น้องบ่ได้ไปทางใดดอกก็คือนี่แหละมาผักเซาอยู่ในที่นี่น้อพี่น้องเนาะเวลากินข้าวกินน้ำเทางชุมห้อก็อน,นี่แหละไปซื้อเอาพวกในจุดสุ่มนี่เนาะซื้อแล้วก็มามาสู่ทางไอแก้วกินหรือว่าเห็ดกินน้ำกันน้อพี่น้อง ตอนเศร้าหรือว่าตอนเพลินตอนเที่ยงบางทีพัฒนาน้ำไมก้ก็กินน้ำกันนะพี่น้องประมาณนี้เนาะอ่าอะไรนะพี่น้องไปก่อนเด้อสบายดีและสวัสดี